ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
แม้จะละสังขาร สัปเหร่อยังเฉือนไม่เข้า หลวงพ่อไปวัดกำแพง ชี้แนะคาถากำแพงแก้ว7ประการ คุ้มภัยได้ดีเยี่ยม หลวงพ่อไปท่านเป็นพระที่มีกระแสจิตแก่กล้า คราวหนึ่งเจ้าคุณพระพุทธพยากรเจริญอุปวิกาโส วัดอัปสรสวรรค์หรือวัดหมู ศิษย์เอกองค์หนึ่งของพระภาวนาโกศลเถรหรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ได้มานิมนต์ให้ไปนั่งปกในงานหล่อพระ ท่านบอกว่า ให้บอกเวลาว่าพิธีจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วท่านก็นั่งทำสมาธิอยู่ที่กุฏิโดยไม่ต้องเดินทางมาที่วัด พอถึงเวลาปลุกเสกพระอาจารย์ที่นิมนต์มาจะเห็นร่างหลวงพ่อไปปรากฏนั่งสมาธิอยู่ในพิธีด้วย เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันทั่วไป ในช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา ศิษย์คนหนึ่งถูกเกณฑ์ทหารไปร่วมรบได้ของดีมาจากท่าน เพื่อเอาไปคุ้มครองตัว ท่านได้เสกก้อนหินข้างทางรถไฟให้ก้อนหนึ่ง ศิษย์คนนั้นเห็นแล้วจะไม่เอาก็เกรงว่าท่านจะว่า จึงนำหินก้อนนั้นถักลวดแขวนคอติดตัวไปสนามรบ ปรากฏว่าไม่เคยมีอันตรายและไม่เคยป่วยไข้ ปืนในสนามรบยิงมาเท่าไหร่ก็ไม่ถูกเลย หลวงพ่อไป มรณภาพด้วยอาการอันสงบเมื่ออายุ 79 พรรษา มีคนเล่าว่าแม้แต่มรณภาพไปแล้วหนังก็ยังเหนียว พวกสัปเหร่อเอามีดตกแต่งศพก็เฉือนไม่เข้า ต้องจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวขอขมา แม้กระนั้นก็ยังเฉือนไม่เข้า และศพก็แห้งไปเฉยๆ ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็น ทั้งนี้เพราะท่านรักษาศีลบริสุทธิ์นั่นเอง ในวันเผาศพมีผู้คนไปร่วมงานกันมากมายหลายจังหวัด ทั้งคนใหญ่คนโต คนธรรมดา สามัญหลายชนชั้นวรรณะ และท่านได้แสดงอภินิหารให้เป็นที่ประจักษ์ โดยพวกศิษย์ได้นำพลุตะไล ไฟพะเนียง ดอกไม้เพลิงมาจุด ปรากฏว่าด้านหมด เนื่องจากท่านไม่ชอบเสียง อึกกระทึกคึกโครม แต่พองานเลิกได้นำมาจุดใหม่ เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว กลายเป็นเรื่องเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ แม้แต่กระดูกขี้เถ้าก็ยังถูกยื้อแย่งกันจนไม่มีเหลือ เพราะก็เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์โดยแท้ สำหรับคาถาที่หลวงพ่อไปท่านภาวนาเป็นประจำคือ คาถากำแพงแก้ว7ประการ ท่องว่า พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สัตตรัตตะ มะปะการัง อัมมหากัง สรณังคัจฉามิ สุสุละละโสโส นะโมพุทธายะ พุทโธพระบัง ธัมโมพระบัง สังโฆพระบัง ให้ภาวนาก่อนทุกคืน คุ้มภัยอันตรายได้ดี พวกศัตรูทำอะไรไม่ได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่